รับสภาพเสร็จเรียบร้อยพร้อมตั้งขายเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินกับ Altis GR Sport ได้ชุดแต่งแท้รอบคันจากโรงงานกันไปเลย เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง เป็นรถหน่วยงานนะคะปลดประจำการมามือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ประวัติศูนย์ สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หากคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะคะหากซื้อสดบอกเลย คันนี้ไม่ต้องเสีย แวต นุ่นจัดฟรี แวต ให้ไปเลยนะคะ ออปชั่นแน่นๆ ช่วงล่างนิ่มๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่นะคะ ก็ดูรายละเอียดคลิปเต็มในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เรานะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว GR Sport รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาค่าตัวนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าโล มาเดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาเดินดูรายละเอียดรอบตัวรถกันนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ได้ชุดแต่งแท้รอบคันกันไปเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สองขอไข่คอละคัง หนึ่งสี่สี่สาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่เลย และดูกันชนด้านล่างสิ จะเป็นในลักษณะ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านี่ใสใหม่วิ้งเลย ไม่มีรอยแตกร้าวแม้แต่นิดเดียว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ในตัว แล้วยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ และในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะ ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาขอบ สิบเจ็ด เต็มซุ้มล้อแบบนี้เลย สภาพดีมากนะคะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดเลย ดอกยางยังลึกหน้ายางยังเต็ม ใช้อีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนก็ยังได้เลยนะคะ และนี่เลยตัวกระจกบานด้านหน้ามีสัญลักษณ์ของ Toyota ชัดเจนแบบนี้นะคะ แปลว่ากระจกเดิมโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาไม่บางจนเกินไป และตัวกระจกมองข้างนะคะนี่เลย ฝาครอบได้เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาว ตรงนี้นะคะพับและปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย และนี่เลยตัวกระจกด้านข้างทุกบาน ก็มีสัญลักษณ์ของ Toyota เช่นกันค่ะ แปลว่ากระจกเดิมโรงงานนะ ไม่แตกไม่เปลี่ยน มือเปิดทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลย อ่ะถอยหลังนะคะ ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างทุกอย่างนะคะ อยู่ครบ สีตัวรถนะคะ สีขาวมุกเดิมโรงงาน ตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ รับประกันไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะ และเห็นไหมด้านข้างเนี่ยเขาติดตั้งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ รอบคันเลย ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน น้ำมันที่เติมนะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยค่ะ ติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถนะคะ ตัวกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็น ของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยเห็นไหมนี่เลยเห็นไหมมีสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยได้เป็นสีดำและดูชุดโคมไฟด้านท้ายสิเห็นไหมคะ Full แอล อี ดี รมดำไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจน ชุดโคมไฟไม่แตกไม่มีรอยร้าวทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติ มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงาน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายจัดมาให้ถึงสองจุดเลย สำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะนุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะทำการเตือนเพื่อให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง และนี่เลยเห็นไหมตัวสเกิร์ตด้านท้ายตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวอย่างมากเลยนะคะ มองเห็นได้ชัดเจน ไปกันต่อในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายกันนี่เลยค่ะ ภายในนะคะค่อนข้างกว้างเก็บของได้เยอะอย่างจุใจเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆ Altis ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลย แล้วก็จะมีช่องนะคะ นี่จะบอกว่าตรงเนี้ย ตัวเบาะของห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยแบ่งเป็น สี่สิบ หกสิบ นะคะ สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะในการเก็บของเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิมด้วย เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรงนี่เลย มีมาให้ครบไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์ค detail รายละเอียดต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบ รอยซีลทางมะพร้าวเห็นไหมคะ สีเดิมๆสีเสมอกันเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะ ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนอ่ะดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่ง ให้ดูชัดๆไปเลยค่ะ หัวน็อตเป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ตรงนี้สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลย เม็ดอาร์คพวกนี้จากโรงงาน ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยสวยเนียนกริบเลยนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งข้างนะ เพื่อเป็นตัวยืนยันเห็นไหมคะ ตัวนี้น็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้เลย ที่บริษัททออโต้อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ หากไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะคะ มีเอกสารตรวจรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูเลย เห็นไหมว่ามือเปิดด้านนอกเขาเป็นแบบ Smart Entry และแน่นอนค่ะ ภายนอกสีขาว ภายในสีดำนุ่นบอกเลยนะ ตัดกันได้อย่างลงตัวนะคะ และเป็นตัว จี อาร์ Sport เขาก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีแดงน้อยๆนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากกว่าเดิมด้วย มือเปิดด้านในตรงนี้จะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ ตัวกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ โอ้โห ออปชั่นแน่นๆเลยนะคะ มาดูภายในกัน นี่ค่ะ หน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบ smart keyless เนาะ central lock เปิดฝากระโปรงด้านท้ายแล้วก็สัญญาณการขโมยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะนี่ได้เป็นแบบ multifunction ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมเครื่องเสียง หรือถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถรับสายวางสายได้ด้วย มี cruise control เป็นตัวล็อกความเร็ว แล้วก็มี paddle shift นะคะ อยู่ด้านหลังพวงมาลัย เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง เราสามารถตรวจสอบข้อมูลประวัติศูนย์ย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงตรงนี้นี่เลย ได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุได้นะคะอ่า ซีดีอะไรได้หมดเลย และเวลาเราเข้าเกียร์ถอย จะเปลี่ยนเป็นจอของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติ แล้วก็มีเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะคะ มองเห็นเรียลไทม์ชัดเจนมากๆเลย ส่วนตัวระบบแอร์นี่เลยค่ะ ปรับความเย็นให้อัตโนมัตินั่นก็คือระบบแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานให้อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ทันใจเราสามารถปรับอุณหภูมิ แล้วก็ความแรงพัดลมเองตามใจชอบได้ด้วย คันนี้เนาะมี wireless charge นะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สาย และตัวเกียร์นะคะก็ได้เกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าเขาก็มีมาให้ครบเลยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำขีดสีแดงนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตอันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานเลยสำหรับคนขับนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า อันนี้สามารถปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่เลย มีในส่วนของถาดยางรองเท้านะคะ แล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย ความเย็นจะได้กระจายได้ไวนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะ มีสาย belt ให้สามเส้นแบบนี้นะคะ แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่าน ตัวเบาะสภาพดีมากนะคะ ฟองน้ำไม่ช้ำนะคะ ไม่ทรุดและหนังไม่ย่นไม่ขาดด้วยนะคะ ถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยนะ ที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเอง มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มด้วยและที่สำคัญนะคะ ไม่เคยยกเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูหัวน็อตกันหน่อย นี่เลยสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ ตัวคานด้านซ้ายเห็นไหมน็อตเชื่อมต่อคานเป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะน็อตเชื่อมต่อคานฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน สีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ ครบถ้วนสมบูรณ์นะจ๊ะ รอยซีลเม็ดอาร์คเบ้าโช้คสภาพดีมากๆ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนเห็นไหมคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงสภาพดีสมบูรณ์น็อตกิ๊บอยู่ครบเลย และสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะนี่สติกเกอร์สีและนี่ค่ะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะว่า ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำและที่สำคัญนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหาย สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นคัดสรรมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว จี อาร์ Sport รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาค่าตัว หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน โล ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ